ก็สิ่งที่ประทับใจก็คือ เขามีความเป็นสุภาพบุรุษค่ะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ เอ่อเป็นผู้นำให้กับเราได้ค่ะ ก็คือ พอได้คุยกันแล้วก็ก็หลงรักเลยค่ะ
เขาก็ไม่ว่าจะเจอเจอเรื่องอะไรก็จะคอยอยู่ข้างๆและดูแลเราตลอดครับคอยเป็นห่วงเราอยู่ทุกเวลาทุกเรื่อง
อืม
แล้วก็ใส่ใจเรา ทุกทุกอย่างเลยครับแล้วก็ถึงดูแลกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
โอ้ทุกอย่าง ทุกอย่างดีไปหมด
ครับ
อ๋อ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณเขียนที่เข้ามาในชีวิตค่ะ พอเขาเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่ามีกำลังแล้วก็มีแรงที่จะทำอะไรทุกๆอย่างค่ะ เวลาเจออุปสรรคก็ไม่เคยกลัวเลยค่ะ พร้อมที่จะลุยกับอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้า ก็บอกได้ว่าขอบคุณค่ะที่เป็นเขียนตั้งแต่วันแรกจนตลอดเวลาสามปีก็ยังเป็นเขียนคนเดิม ก็ จะรักแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็จะสัญญาว่าจะดูแลและรักเขา เข้าใจเขา แบบนี้ตลอดไป วันแรกเป็นยังไงก็ยังรักเขาเหมือนเดิมครับ ก็ จะพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ไม่ว่าจะหนักเบาก็จะอดทนกัน เข้าใจกันนะครับแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ ก็อยากขอบคุณป๊ากับแม่นะครับ ถ้าไม่มีเขา มันคงไม่ออกมาดีแบบนี้ครับ แล้วขอบคุณปักเมพี่น้องทุกคน ที่ช่วยกัน ก็ ขอบคุณจริงๆครับ คือ ถ้าไม่มีครอบครัวบางรุนช่วยก็ไม่ ได้จัดยิ่งใหญ่และเป็นความทรงจำของเราทั้งคู่ตลอดไป ก็ก็ก็อยากให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็เก็บความสุขของวันนี้กลับบ้านไปนะครับ แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ก็เปียนะคะก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทั้งสี่ท่านนะคะที่ร่วมมาเป็นประธานในพิธีให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะที่เลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีค่ะเหมือนเราทั้งคู่ได้ลงจากเรือลำใหญ่เพื่อที่จะใช้ชีวิตแล้วก็ดำเนินกันไป สองคนค่ะแล้วก็ขอบคุณแม่กับป๊าค่ะที่เอ็นดูหนูเหมือนกับลูกสาวอีกคนนึงค่ะแล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเราทั้งสองคนในวันนี้ เปียก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกแล้วก็หลานสะใภ้ของตระกูลปางวิรุธด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้เพื่อนรักนะคะ มีความสุขกับชีวิตคู่ แล้วก็รักกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ